แป๊บนึงแป๊บนึง
ให้ให้เล็งชื่อแคนนะ
เฮ้ยวันเล็งปืนไปที่คนถ่ายนับหนึ่งสองสามยิงคนถ่ายพร้อมกัน
เร็วเล็งปืนไปที่คนถ่ายดิเร็ว
หนึ่งสองสามยิง
ปุ้งพี่แบงค์ตัวแตก
แล้วลงไปทำไมนะ
กดผิด
โอ้ยบักขำแม่งเย็ด
อ๋อเล็งมาเล็งมาพร้อมยัง
เล็งเลยเล็งเลยเล็งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งยังไม่ขึ้นเลยดูดิ
มันต้องส่องวิวเลียนนั่นจะดีที่สุด
สักพักเว้ยสักพักวีเอ็กเข้าหัวคนถ่ายจากข้างล่างเว้ยตาย
เอายังอ่ะยังอ่ะ
เออคนถ่ายเสียวหลังกันเลย
เอายังเอายัง
หนึ่งสองสาม
สองสามโอเคโอเค
เดี๋ยวรอสัตว์
เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด
มึงมันมัน
กระจายตัวกระจายตัว
มึงยืน
เฮ้ยใครมีอาหารบ้างวะหมดแล้ววะ
เฮ้ยขออาหารบ้างดิ
เฮ้ยอย่ายิงซีโร่ทูนี่ยิงแม่
ใคร ใครทิ่มกูไอ้แพ้แต่กูยิงหัวแตก
ฮะเพิ่งยิงนะ
แจกบาเซอร์ของไอพีครับไอพีไม่เอาแล้ว
เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะ
ไอ้ไอ้
เฮ้ย
ใครมีอาหารผมมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งที่กูถ่ายเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ
อยู่ในโฟลเดอร์เกม
ใครก็ตกไปวะ
ขออาหารบ้างดิ
เฮ้ยมามากระโดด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 ผมถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
นัดหนึ่งนัดหนึ่งสามกระโดดลงไป
ไอสัตว์มันเปลืองยา
อันหนึ่งสามหนึ่งสอง
อ่ะคนเดียวเลยเหี้ย
อะไรอะไร
ไม่มีใครโดนเลย
อะไรกายกายอะไร
เนี่ยพวกมึงถ่ายจากข้างล่างขึ้นบนดิ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ไป ไปดิไปเลยไปอ้าวไปดิครับซีโร่ทูเฮียกูถ่ายคลิปอยู่
มึงเชื่อป่ะมึงเชื่อป่ะ
มึงไม่ไปไหมมึงจะไปไม่ไปมึงไม่ไปไปอะไรเหี้ย
ว่างว่างใช่ไหมเนี่ยว่างว่างใช่ไหม
พวกเรากลับเซฟอย่างชัยชนะ
ป่ะ
พวกเรากลับเถอะ
กลับดีกว่า
เฮ้ยผมถามใครมีอาหารบ้าง
เฮ้ยเพิ่มเลยหน่อย
ไม่มีครับ
ผม
แล้วซีโร่ทูมันยืนทำอะไร
เออตรงน้ำ
ผมเป็นทหารน้ำ
ถ่ายริมน้ำเคียงได้
เหี้ยผมเดินกันเป็นแถวเลยเหี้ย
ฟังก่อนนะฟังก่อนนะถ้าเราจะกลับเรากลับเลยไหมมันมีคนอยู่ในเมืองนะ
ใครใครอยู่ในเมืองใครอยู่ในเมือง
เฮ้ยเฮ้ย
เหลือยี่สิบกว่าคนเองในเซิร์ฟอ่ะ
ไปยืนถ่ายตรงริมน้ำเคียวิวโคตร
ผม
ผมเป็นทหารน้ำ
ผมขอยิง เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดพร้อมกันทั้งแคนได้ไหม
ตอนไหน
เดี๋ยวเพิ่งร้านทุ่งอย่าเพิ่งนะ
ตอนตอนกับเซฟยิงกับเซฟ
เนี่ยเฮ้ยไปยืนริมน้ำกันน่ะไปยืนรอริมน้ำ
ไปยืนริมน้ำมายืนให้ติดน้ำ
มุมเนี้ยแสงกำลังสวย
รู้ป่าว
เออริมน้ำโคตรเท่อะ
สิบสี่อะ
สิบห้า
ห้า
มึงนับตัวเองยังสิบสี่อ่ะ
ไปมาเป็นทหารน้ำกับผมเร็วใครเป็นทหารน้ำกับผม
ทหารน้ำมาได้ได้เดี๋ยวเป็นเพื่อน
ไอเดียทหารน้
น้ำคนม็อบ
ฐานว่ายน้ำไม่เป็นเลยครับ
ทหารนะเอ้ยทำไมกระเป๋าโผล่วะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคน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 
ไม่ต่างอะไรกับเอเอฟอะ
มึงอยู่ไหน
มีคนมีคนมีคน
ตรงไหนตรงไหน
มันมีคนที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว
มึงอยู่ไหนไอสัตว์ยิงหน้าตาย
เออต้องวิ่งมาครับโดดน้
วันนี้หัวแคนพามาเล่นน้
ใช่เหรอ
ำนี้
เฮ้ยเอายัง
วันนี้ไม่ลบวันนี้เล่นน้
อ้าวกูหลุด
มามาเอ้า
โหเดินเสียงอะจำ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 
ไหนใครจะว่ายท่าอะไร
ผมว่ายท่านี้
ำว่ายท่าหกเก้าฮะ
ท่านี้นะ
ฮะ
เอามานอนลงน้ำไม่ได้ว่ะเฮีย
ำต้องนอนตรงนี้ได้ตรงนี้ตรงเดียว
น้ำ
ดำดูปะการังเปล่ามีใครดำดูปะการังเปล่า
ไม่ได้กลัวเฮียอะไรกันเลยสัตว์สนงสนาย
สนุกมาก
ถ้ามีคนตาย
คงไม่ยืนอย่างนี้หรอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวยี่สิบสี่คนเอง
เฮ้ยอย่าเพิ่งช่างถ่ายภาพกำลังเข้า
เออรีบถ่าย
ถ่ายรูปพี่แบงค์รีบเข้ามาเลยเนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกดินเนี่ยกำลังสวยเลยวิวกำลังดี
เดินเดินบนน้ำมันจำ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 
รอรอรอกล้องมองขึ้นฟ้ามอง
ไม่มีใครสองคนให้กูสักคนหนึ่งไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้เทพสล็อตอยู่ไหนวะ
อ๋อเทพสล็อตผมเทพดีเควส
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
แต่ว่าโดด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 ขออาหารหน่อยดิ
ฮะใครขออาหาร
นี่นี่นี่
โอ้ยโอ้โหลืมไปเลยเราขาดเราขาดเพื่อนเราไปคนนึง
เฮ้ยขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยเทพสล็อต
ห่อสุดท้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
ซอมบี้หัวกระดิ้นเลยสัตว์
เทพสล็อตขออาหารหน่อยดิ
ห่อสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ใครมีอาหารบ้างเนี่ยไม่มีเลยเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปหา
ไหนพีมอยู่ไหนโอ้ยเหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยพีมมึงออกมาดิดิออกมาดิดิ
อยู่นี่นี่
เออพร้อมเนี่ยพร้อมไหมเนี่ยเราพร้อมเนี่ยรีบถ่าย
ไหนไหนมึงอยู่นี่กูยังไม่เห็นมึงเลย
บรรยากาศมันวังเวงแล้ว
เอ้ยนี่ราคา
คนด้วยนะ
นี่ราคาอลันนะเนี่ย
ระวัง คนมาเนียนนะ
มีอลันคนเดียวเนี่ยที่ตายเนี่ย
ใครยืนเป็นบอยแบนด์ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยรอคนมีระวังมีคนมาเนียนนะเว้ย
เฮ้ยกูถ่ายรูปติดอยู่เนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
อ่ะทุกคนมาถ่ายรูปเร็วมันต้องดูแล้วคนน่ะไอ้ปล่อยแม่งไม่ยื้อตายหรอก
ผมว่าถ่ายรูปแบบเรียงๆกันมันไม่ค่อยเท่ถ่ายแบบให้มันกระจายกระจายกันไว้
แม่งไม่กล้าวิ่งมายิงหรอกจริงแม่งเลือกไม่ถูกด้วยเอาตัวไหนก่อน
เอาตัวปอกๆก่อนเนี่ย
ว่าแม่งสุ่มมั่วแหลกอะยิงตุ้มตามตุ้มตามคงมีคนตายอะ
บางเกิน
ยิงเราไม่โดนก็ไอ้ชิดดูซอมบี้ริมน้ำตรงนี้ก็เท่อะ
เอายังถ่ายถ่ายรูปยังพี่แบงค์ถ่ายยัง
นอนอัปเดต
ถ่ายอยู่แหละ
เอามาเร็วหน่อยให้พี่แบงค์ถ่ายรูป
อันนี้เปียวมาดูเด็ก
เออเราจะถ่ายกันยังไงอ่ะ
ถ่ายแล้วเนี่ย
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยอย่างเงี้ยแหละช่างแม่งไม่ต้องจัดแล้ว
ถ่ายยัง
ถ่ายตอนมึงเล่นน้ำกันอ่ะ
ใครเห็นผมกำลังปีนบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยแต่ตรงรถกูถ่ายไม่ติดว่ะ
เฮ้ย
อีกแล้วตีเร่งอีกแล้วมันต้องมันต้องโดดยกปืน
ตอนนี้สกา
เฮ้ยเขาหนึ่งศูนย์เจ็ดพร้อมกันลั่นๆเลยเนี่ยอยากได้ยินเสียง
เอาตอนกลับ safe ตอนกลับ safe ดิพี่
เอ้ยต้อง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 ส่องกล้องทางไกลพร้อมกันมันจะมันจะเป็นท่าเท่เว้ยท่ามันจะเท่
เฮ้ยอย่าเพิ่งเป็นยังไง
เฮ้ย กับ safe มันเหี้ยอะไร
กับ safe ค่อยยิง
เฮ้ยยืนยืนเป็นวงกลมอ่ะแล้วก็ยิงอ่ะ
แต่กระโดดกันเองตายหมดเลย
เอายังเอายังหนึ่ง
มึงเหี้ยอะไรมึงในควาย
เฮ้ยมายืนเป็นวงกลมก่อนแล้วก็ยิงเนี่ยมามาตรงนี้เลยเนี่ย
หนึ่ง
ไม่ยิงที่ safe
ไอ้นี่ safe
ตรงนี้แหละอะไร
มึงก็ยิงไปคนเดียวไปมึงยิงไปคนเดียว
อ่าวิ่งละ
เฮ้ยไปไปเราเข้าเมืองก่อนไปหาอะไรเลย
กลับ safe เว้ย
โอ๊ยตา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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเรามีสิบเจ็ดคนแล้ววะในเนี้ยมีแต่พวกเราชัวร์ป่ะวะ
ดูดิ
ไอ้เหี้ยมีแต่แค่เราเลย
ถ้าเกิด แต่พวกเราแม่งก็แม่งก็ไม่
ไม่มีพวกเราหมดเลยเนี่ยพวกเรา
เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมือง
เอสดีเอสดีอะไรอ่ะ
เออว่ะเหี้ยแค่เราหมดเลยสัตว์
เข้าเมือง
แค่เราหมดเลยว่ะ
เข้าเมืองมาเข้าเมืองมาเข้าเมือง
แปะไฟมันแปะไฟมัน ไปมันไปไฟมันใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
มึงออกไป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 
โอ้ไปไปทั้งแคนเลย
เข้าเมือง
ใครมีอาหารกับน้ำมั่ง
เข้าเมืองไปหาเนี่ยเข้าเมืองไปหา
ไม่กลับ safe เหรอ
เข้าเมืองแล้วก็กลับ safe ไง
กลับ safe ดีกว่าไปดีกว่า
กลับเลย
กลับ safe เลยไม่ต้องแวะเมืองแล้วอาหารที่บ้านก็มี
ที่บ้าน
ค่อยปั๊มเอา
ไม่ที่บ้านก็มีอาหาร
ใครอัดคลิปวะกายเหรอ
ป่าป่าไม่ใช่ผม
ผม
ใครอัดคลิปตอนกระโดดวะ
ผมผม
สั้นเหรอ
มามาผมอาม่าอาม่าอาม่า
ไปเลยวิ่งขึ้นเขาเลยวิ่งเขา
เฮ้ย และและไอ้คลิปคลิปแอคโคสั่งอัพลง
สิบแปดคนแล้วสิบแปดคนแล้วสิบแปดคนแล้ว
อัพลงไหน
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องกลัวอะไรหรอกพี่ช่างแม่งมันมามันสวนมาก็ช่างแม่ง
ยังยังนะผมดูผมลิงก์ฮะ
อัพลง
สิบเก้าคน
เฉยๆฮะ
ยูทูบยูทูบ
มามามา
เอาไว้ดู
ว่าไง
ไข่มันยิงจังเลยวะ
ถ้ามันสวนมาตาย
ยิงได้แล้วเสียงดัง
ตายอ่ะ
ถ้ามันยิงสวนมาอย่างน้อยต้องมีคนหนึ่งตายอ่ะแล้วมันก็ตาย
มันก็ตาย
เออ
ไม่คนที่เข้ามามีประมาณสี่คนมั้ง
กลัวอะไรที่ไหน
ผมผมพูดจริงนะถ้ามันเจอเราตอนนี้แม่งไม่ยิงหรอก
แม่งวิ่งหนี
มันยิงไม่ถูกเออวิ่งหนีด้วย
กูวิ่งหนี
เฮ้ยทำไมก้อนหินมันเป็นเสียงน้ำวะ
เออว่ะ
บัก
หรือว่าที่เขาบอกว่านี่คือหินย้อยปะวะ
เฮ้ยซอมบี้ตายเนี่ยเนี่ยซอมบี้ตายเนี่ยเนี่ยซอมบี้ตายเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
ผมขอโทษปืนผมมันลั่นว่ะโทษทีผมขอโทษ
เอ้า
ผมไม่ได้ตั้งใจว่ะไม่เก็บของนะ
เนี่ยแล้วใครเอาไปเอ้ย
เอ็ม
เอ้า
เฮ้ยผมขอโทษเอ็ม
เฮ้ยเลิกยิงเลิกยิงเล่นได้แล้วเดี๋ยวมึงวิ่ง
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงเพื่อนกันเองดิครับ
แล้วผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนผมมันลั่นไง
เกิดเขาแล้วล่ะ
เกิดตีนเขา
รอรอเลยรอเลยรอเพื่อนเลยครับ
แล้วเราผมพี่
เอ็มแม่งสวยทั้งวันเอ็มแม่ง
เกิดเขานอนหลับ
เฮ้ยยี่ยี่สิบกว่าคนแล้วนะ
เฮ้ยเอ็มขอโทษ
ขึ้นเขาดีกว่าขึ้นเขา
เฮ้ยเลิกยิงเล่นได้แล้วเลิกยิงเล่นได้แล้ว
เอ็ม ไม่โกรธหรอกเฮ้ยเลิกยิงเล่นแล้วเดี๋ยวโดนเพื่อนตายอีก
ไม่ใช่เอ็มก็ขอโทษกายบักไนท์อยู่แล้วมือไปกดโดนยิงไงขอโทษทีว่ะ
พวกเราเยอะงี้ไปเล่นตลาดเล่นที่โคตร
เดี๋ยวเดี๋ยวปัญหาตอนนี้ ไม่ได้อยู่ที่ไอ้นี่อยู่ที่อย่ายิงเล่นคนเข้าเยอะละ
เซิร์ฟไหนอ่ะ
สามสิบแล้ว
เฮ้ยแต่ไอเอ็มกายไม่ได้เก็บของเอ็มไปนะ
อะไรนะ
เฮ้ยนี่มึงจะยึดเข่าใช่ไหมเนี่ยไอ้สัส
สามสิบคนแล้วนะ
กูกูจะกลับบ้าน
ยี่แปดยี่แปดยี่แปดพี่
เซิร์ฟไหนอ่ะ
สิบสามสิบสาม
ถ่ายรูปอีกว่าเดี๋ยวผมเอาแสงไฟอะไรไปให้เล่น
ของเล่นมันเยอะเหรอ
สิบสามถึงเคลียร์กันหมดแล้วเหรอ
กลับแล้ว
มึงมี clan ไหมน่ะ
ไม่เอาถ่ายแถว safe zone แม่งถ่ายกันเยอะ
อะไรนะมึงมีมึงมี clan ป่ะ
ใครกูอ่ะ
เออ
มี
ยังขี้เกียจไปว่ะแพท
นบมาช้านบยี่สิบสี่ เอช อาร์ ซี เอ็ม ที เอช น่ะเจ็ดกับเจ็ด
ไม่ใช่
เมื่อกี้กำลังมาที่โอ๊ก
เออ
กำลังมาที่โอ๊ก เมื่อกี้มาที่โอ๊ก
เยส
อาม่ายิงยิงคนถึงเหรอวะอาม่าผมยิงคนหัวแตกตายเว้ยตรงเขานู้นน่ะสองพันหนึ่งเมตร
โอ้พ่อครับ
ปืนจะลด
อ่า
ติดตาม
งั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอ safe zone มึงไม่ไปเก็บของมา
ไม่เป็นไรกายเขาให้อภัยกายหมดแล้ว
เฮ้ยมีคนมีคนมีพิมพ์เขียวพิมพ์เขียว
ไอจืดพิมพ์
ไม่เพื่อนเราเพื่อนเรา
ตกใจ
เดี๋ยวคนชื่อกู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 เชี่ยอะไรมา
กลับแล้วอะไรวะมาโห
โอ้ยกูยิงกันชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว
แล้วไอไอสองแคนที่มันลุมผมมันมันกลับไปหมดแล้วอะผมทำไงอะ
แม่งกลับจนดิสอ่ะดิสหนีก็จวายอ่ะ
แล้วเขาอยู่ในเมืองน่ะ
โอ้โหเยอะเยอะเลยแค่เราเนี่ย
กูจะโพสรูปที่เล่นน้ำอ่ะเฟี้ยว
เฟี้ยวเฟี้ยว
พี่พี่บอกว่านี่นะตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นหน้าแข้งแล้ว
เออบอล
เนี่ยพี่พี่ผมเล่นผมเล่นน้ำอยู่พี่ดีนะ
เออ
เอ็มเอ็มเอ็ม
นี่ไงที่เขาเรียกว่าหินย้อย
ใครใครอยากรู้วิธีลงข่าวแบบว่าเจ็บตัวมั้ง
เฮ้ยกายขอโทษนะเมื่อกี้
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยแต่อย่างนี้ก็แต่อย่างนี้ก็ดีนะเว้ยสมมติว่าเราวิ่งขึ้นเขาจะมายิงคนบนเขาป่ะมันก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้สมมติเพื่อนบอกได้ยินเสียงเท้าว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันวิ่งอยู่ริมน้ำนั่นแหละ
เออผมถามมันว่าเราจะจากเราจะกลับทางเขาจะวิ่งทางถนนหน้า safe zone
วิ่งถนนเฮ้ยใครพาน้ำมาด้วยวะเนี่ย
มามามาเดี๋ยวยิงปืนตั้งแต่ต้นถนนจนถึง safe zone เลย
เออใครพาน้ำด้วยเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเลิกยิงก่อนนี่จะโดน
มาทางนี้มาทางนี้มาทางถนนมาทางถนน
อีกอย่างกูหนวกหูด้วย
แม่ง
ยิงขึ้นฟ้า
อยู่ไหนอ่ะ
กำลังวิ่งไปอยู่นะ
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นนี่ว่ะ
มาทางถนนมาทางถนนโหล
เออ
ใครมันเอาน้ำมาด้วยวะ
ตะกี้ที่ผมพูดแม่งมีใครฟังรู้เรื่องเอาวะที่ผมพูดอ่ะ
ใครมันเอาน้ำมาด้วย
ฮะอาม่าที่ผมพูดฟังรู้เรื่องอะ
มึงพูดอะไรอ่ะ
ที่ผมบอกว่าสมมติมันมีคนอยู่บนเขาว่าอยู่กับเพื่อนมันเป็นแคร์ว่าแล้วทีเนี้ยพวกเราวิ่งขึ้นมาแล้วมันบอกว่าเฮ้ยได้ยินเสียงเท้าเพื่อนมันก็ต้องเพื่อนมันอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเสียงน้ำมันวิ่งอยู่ริมน้ำบ้างไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวนะพี่พยายามบอกมาแค่เนี้ยเหรอ
เออตั้งใจฟังตั้งนาน
เออไม่ไม่มีสาระเลยโอ้ยังเงียบไปเลยนะ
เฮ้ยเราเล่นเราเล่นเจ๋งดีเจ๋งดีแต่เองพูดยาวไปหน่อยเองต้องบอกว่าเฮ้ยเป็นอย่างนี้ก็ดีที่พวกทีมทีมตรงข้ามจะได้เวลาเราวิ่งไปใกล้แม่งจะได้ได้ยินเสียงน้ำ
เฮ้ยมาทางถนนครับ
เข้ามาว่ะ ยศพัก
เป็นไงวะ
ฮะ
ฟินช็อตยิงใคร
เฮ้ยใครมีน้ำกับอาหารมาผมขอหน่อยดิ
อุ้ยมิดหลอดแล้วกายเฮ้ยเดี๋ยวกายดูรูปที่พี่โพสนะ
สปาร์ตันมีปะ
เย้ฟินช็อตเป็นบัณฑิตแล้วเหรอ
รอแมนรอแมน
รอบบัณฑิต
บัณฑิตบัณฑิต
เฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่พวกเรา
ใช่สปาร์ตันยืนหัวโดอยู่ไหนสักแห่งนี่
เอาเกมเป็นบัณฑิตเลยฟินช็อต
ชาลีมีมีน้ำน้ำอะไร
ไม่มีครับ
ฮะอะไรไม่เพื่อนเรา
ไอ้คนที่พิมพ์เนี่ยไม่มีเนี่ย
มึงเห็นนี่ไหมเนี่ยมึงเห็นชื่อเนี่ยมันยืนยืนหัวโดอยู่เนี่ยยิงให้ดูไหม
ไหนวะไหนวะ
มีสปาร์ตันให้ดูไหม
มามาถนนเลยมาถนนเลยอย่าไปกลัวมาถนนเลย
มีหนามป่ะน้ำกับอาหารป่ะ
มีหนาม
น้ำหมอแมว
มีหนาม
อาหารด้วยตรงนี้ครับ
สุดท้าย
ครับคุณอยู่ไหนครับ
แล้วใครพาแฟร์เล่นมันอะ
มามา
เคเอาของเอาของเล่นมานี่หว่า
มากลางถนนให้หมดกลางถนนให้หมด
เฮ้ยเลี้ยงแถวดิยิงขึ้นฟ้านะ
เฮ้ยเลี้ยงแถวดิทำแบบเด็กอนุบาลน่ะต่อแถวรถไฟอ่ะเดินเรียง
อันนี้อันนี้ต่อแถว
ตอนเรียนเรื่องหนึ่งเว้ยตายหาหมดเลยยิงอัดกันเองไอ้สัตว์
เดินเรียงเรื่องหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ยิงไงไม่ยิงไงแต่เดินเข้า safe zone อ่ะ
นอนนอนเรียงกันเนี่ยนอน
ต่อ safe ต่อ safe ต่อ safe ต่อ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 แถวต่อแถวต่อแถว
เฮ้ยรอกูด้วย
ต่อแถวนี่ต่อแถวต่อแถว
แถวตรงแถวตรง
แถวตรงแถวตรงแถวตรง
ทั้งหมดแถวตรง
แถวตอนลึกแถวตอนลึกแถวตอนลึก
ไกลไกล
เอ้ยไม่ไม่นอนไม่นอนลุกขึ้นมา
ไป
แถวตอนลึกเฉยแถวตอนลึก
ไปเข้าแถว
ใช่ไหนครับ
แถวโดนกูตีนะโดนครูตีนะ
เออครูตีนะ
เอา
แถวดีๆไปยังไปยังเดิน
รอก่อน
มาเร็วว่าก้าวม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 า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
ก้าวมาเออ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปยัง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ไปยิงปืนขึ้นฟ้า
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เฮ้ยยายายามันติดตัวมันติดตัวมันติดตัว
เอออย่ายิงนะอย่ายิงนะ
ไอ้เหี้ยคนเดินตามไม่ทัน
วิ่งถ้าวิ่งไม่ทันก็เอ้ยถ้าตามไม่เดินไม่ทันก็วิ่งเลยแต่อย่า
หนึ่งสองหนึ่ง
เออ
สีเหลืองหน่อยสีเหลืองเอาให้มันจ้าจ้าหน่อยเออ
เด็กๆเดินเป็นแถวหน่อยเดี๋ยวโดนครูตีนะ
ตั้งแถวใหม่ดิตั้งแถวใหม่ดิ
แถวไม่ตรงแถวไม่ตรงแถวไม่ตรง
ผมว่า
ไอ้เหี้ยทำไมเราเดินไปตรงไหนมีแสงตรงนั้นวะ
หน้ากระดานจะได้ยิงได้หน้ากระดานเหรอ
เอาไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเดิน
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเป็นแถวเดิน
โอ้โหแล้วดูแล้วดูเขาปลาไปเล่น
เข้า
ไปไปไปกดวิ่งยาวเลยกดวิ่งยาวเลย
งั้นกูอยู่งั้นกูอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลังเฮ้ยเข้าแถวดิจะแตกแถว
แล้วแตกแถวไหมอ่ะ
ผมอยู่แสงไม่ได้
ต่อแถวไม่ต่อแถวไม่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 หยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนตอนทำไมก่อน
อะไรวะเนี่ย
ตัวพักหนึ่งอ่ะตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลยเลยกี้
เอายังเอายังเอายังแถวตรงแล้วแถวตรงแล้ว
ไป
ไปเลยไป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 
วิ่งไปหนึ่งสองหนึ่งสอง
นี่เป็นวิธีการฝึกทหารใหม่
กาบกาบกาบ
แบงก์กดชิปวิ่งดิแบงค์
โยนไฟโยนไฟ
เร็วดิวิ่งไป
เฮ้ยกูคุณกูหน้าสุดต้องทำตามกูนะเว้ย
โดด
เลี้ยวกูเลี้ยวกูเลี้ยว
เอาทำไมไม่เดินไปอ่ะลีน่าเคิล
ไอแพทนำเว้ย
เออเราใกล้ถึงใกล้ถึงจุดยุทธศาสตร์แล้วนะครับ
ลูกเสือลูกเสือเขาค่าย
โอ้โหตัด
เอาเอาอันตรการมาหน่อยเดี๋ยวเพื่อใกล้ถึงแป๊บเดี๋ยวยิงแม่น
ผมไม่ได้เก็บของคุณไปเลยของอ่ะใครไม่รู้เก็บไป
เอาเฮ้ยเอาใครตายแล้วเนี่ย
เอาใครตาย
เอา
เออ
เอา
ตายแก
ตายได้ไงชาลี
ตาย
เป็นแพทแพทฟัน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 
อ่าทุกคนครับยืนไว้อะไรสองนาที
แพทน่ะแพทติดอันอีกแล้วอ่ะ
ทึมทึมทึม
เฮ้ยเก็บของไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้อมวงยิงยิงปืน
โอ้ยไปเจ้าอะไรเหี้ย
แพทกูบอกแล้วไงเพื่อนน่ะอย่าไปฟันรู้ได้ไงว่าเขาจะมีเลือดหรือไม่มีเลือด
ใช่ใช่
ไม่มีเลือดหรอก
จะยิงยัง
เอายังอ่ะเอายังอ่ะ
ไอ้แต่เอ็มของเมื่อกี้การไม่ได้เก็บไปเลยนะของเอ็มอ่ะ
เฮ้ยผมเก็บมาให้ผมเก็บ scope มาแล้วก็ forward grip แล้วก็ SCAR
จะยิงยังจะยิงยัง
สกาตัวเอเลียเอาคืนผมมาด้วย scope กับ forward grip ด้วย
จะยิงยัง
เหตุผลไร้สาระมากเลยเฮีย
หนึ่ง เอ็มหนึ่งศูนย์เจ็ดพร้อมกันนะนะ
ห
หนึ่ง
เฮ้ยอะไร
สองสาม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องพร้อมกันนะเหี้ยไอ้ไอ้ตายไอ้ตาย
เฮ้ยยิงขึ้นฟ้ายิงขึ้นฟ้ายิงลงพื้นดิ
เอาอย่าให้อย่าให้ขาดดิครับอย่าให้ขาด
กระสุนหมดครับคือปัญหาครับ
เฮ้ยไอ้ผมเงียบก่อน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 ผมขอนัดสุดท้ายนะขอขอนัดสุดท้าย
ทำไม
ฮะ
ยิงพร้อมกันเหรอ
ไม่ไม่ผมขอยิงฟังนะฟังนะ
เออ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยมันไม่ไอ้นี่วะ
โอ้มึงจะทำลูกเบิร์ดแล้วพลาดโอ้ตายแล้ว
ไม่ไม่มันไม่ซ้อนอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเงียบก่อนดิเดี๋ยวดูนะจะมีเสียงอะไรดูนะ
โอ้ยตัวแตก
ได้ยินเสียงวะ
แตกต่อหน้าต่อตากูเลย
เฮ้ยอย่าไปเก็บดิให้เขาเก็บ
อันเนี้ย
ใครตาย
ใครตายอ่ะ
อันนี้ซื้อจะ
กูตั้งใจเลย
อย่าเก็บอย่าเก็บครับอย่าเก็บของเพื่อนกูเก็บมาแล้วไม่รู้
ทำกับพี่ปั๊บอย่างงี้อ่ะ
เฮ้ย
พี่บัง
เชิญโดของให้ตามสบายเลยของเหี้ยเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยใครเก็บไปเนี่ยใครเก็บไปอย่าไปเก็บ
กูให้
ใครยิงเขาอ่ะ
ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ข้อหาไล่ฟันตูดกูตั้งแต่ออกไปไล่ตัด
เฮ้ยเดี๋ยวใครเก็บไป
เฮ้ยใครใครยิงเขาอ่ะ
ผมได้ผมไม่ได้เก็บ
เก็บไปเลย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 ขอให้บังเก็บไปเลย
ไปนึงก็นึง
ดูฝั่งไว้อะ
เออไป
เก็บเก็บของบัมเลยนะ
เอ้ยใครใครชื่อตัวคิดคิด
อย่าเข้ามาใกล้อยู่
ใครนะ
เฮ้ยสี่สิบกว่าคนแล้ว
ยิงขึ้นฟ้าไม่ได้เหรอวะเฮ้ย
แป๊บนึงดี นึง
ยิงได้ทำไม
เออมีแม็กเยอะเดี๋ยวให้ ไอ้ฟังไปนึงนึงนึงไอ้ขอนัดสุดท้าย ฟังฟังฟัง
ฟังไปอ่ะ
ไอ้ฟังฟัง
ไหนไหนใครจะยิงไหนใครจะยิง
ผมผมผมขอนัดสุดท้ายฟังนะ
ไหนอยู่ไหนอะ
นี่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 
จะถ่ายจะถ่ายอยู่อุ้ยสัตว์
ไอสัตว์แม่งแย่งกูไอ้เหี้ย
นี่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
แม็กอะแม็กอะแม็กอะ
แม็กเดี๋ยวให้แม็กหมดแล้ว
โอ้โหยิงทั้งหมดเลย
บอกมีแม็กเยอะเดี๋ยวให้นะ
นั่งกินโค้กซะหน่อยดีกว่า กายกินโค้กกันเปล่า
ยิงยิงพี่บามตาย
ครับพี่